ยินดีต้อนรับสู่อ้อมกอดแห่งขุนเขาและท้องทะเลนะครับ ที่นี่เกาะลิดีห้องเรียนธรรมชาติกับพวกเรานะครับ ทีมงานวลาบารา ทะเลทะเลอะทะเลทะเลทะเล ทะเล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 อะลาลาชูมือขึ้น อะชลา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  ลาลา ลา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  เราเรียกตัวเองว่ากวลาบาราเนี่ย นะครับเราก็มีเจ้าหน้าที่อุทยาน และก็อาสาสมัครที่เข้ามาช่วยงานเราโดยที่เขาไม่ได้มีเงินเดือน งานที่เราทำก็จะเป็นงานสื่อความหมาย นะครับบอกกล่าวถึงเรื่องราวของธรรมชาติ บอกกล่าวถึงเรื่องราวอุทยานธรณี เพราะปัจจุบันนี้นะครับสตูลเราเป็นอุทยานธรณีสตูล แต่ว่าหลาย ๆ คนยังไม่รู้จักนะครับเราก็เลยสื่อผ่านบทเพลงนะครับสื่อผ่านเกม สื่อผ่านเรื่องเล่าต่างๆ ให้กับ ลูกๆ ให้กับผู้ปกครองนะครับเพราะว่าเป็นน้องๆนักเรียนและก็เด็กอนุบาล ซึ่งสื่อตัวนี้มันค่อนข้างที่จะเรามองว่าถ้าเกิดว่าไปสื่อกับฟอสซิลตรงๆเนี่ยมันไม่ได้ เพราะเด็กเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรมากมาย เรามาพูดวิชาการนะครับยุคหินต่างๆแคมเบรียนออโดวิเชียนเซลูเรียนดิโวเนียนคาร์บอนิเฟอรัสเพอร์เมียนเด็กฟังแล้วมันเลี่ยน นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการสื่อที่ดีที่สุดทำยังไงก็ได้วิชาการให้เป็นนันทนาการเด็กในวัยนี้นะครับในการสร้างฝันปั้นทรายเนี่ยนะครับเขาชอบเขาอยากเล่น เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดขึ้นมาว่า ทำยังไงนะครับเพื่อที่จะให้เขาเรียนรู้เรื่องราวของสตูลจีโอพาร์คไปพร้อมๆกัน เราก็เลยให้ผู้ปกครองเนี่ยฮะเข้าไป search ในเน็ตว่าคุณรู้จักสตูลจีโอพาร์คมากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นเราให้เขาได้เรียนรู้ว่าซากที่พบเจอในอุทยานธรณีสตูลเนี่ยมีอะไรบ้าง เราก็ให้เขาปั้นเป็นรูป พวกฟอสซิลเหล่านั้น เพื่อที่จะให้ผู้ปกครองและลูกได้เรียนรู้และเขาก็จะรักสิ่งนั้นไปเองครับ
วันนี้วงกัวลาบารา ทีมสื่อความหมายและนันทนาการ อุทยานธรณีโลกสตูล ยังคงมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะส่งต่อเรื่องราวทรัพยากรธรรมชาติ สู่น้องๆเยาวชน เพื่อให้เกิดการอนุรักษ์ และการใช้ประโยชน์ให้เกิดความยั่งยืนสืบไป